สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ อยู่กับบีมคนอีสานครับผม มื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าสวนครับผม พาไปเบิ่งหมากไม้หมากไหลครับผม อยู่หลังบ้านนะครับเนาะ มื้อนี้เป็นวิถีชิวๆ ครับผม พาไปเข้าสวนครับผม แต่ว่าก่อนจะไปเข้าสวน ก่อนอื่นผมพาไปให้อาหารปลาก่อนครับผม ปลานิลครับผม ให้อาหารปลาอยู่สระนะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าสิเหลือหลายหรือบ่หลายเนาะครับเนาะ บ่แม่นปลาค่อใหญ่กินเบิดบ่ครับผม แต่ก็ครับ นะครับผม ไปครับ โอ้โห พี่น้องเห็นปะ ปลาตาผมย่างมา โอ้ จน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 แล้วพุ้นนะ พุ้น โอ้ย พุ้นนะ น้อง ปลาตาผมย่างมา โอ้ พุ้น เป็นน้ำวัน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 อยู่ หิวคัก หิวแน่ หิวแฮงนะครับผม เอาผมหว่านหัวอาหารก่อน เห็นบ่พี่น้อง ปลาวันวันวันอยู่ เห็นบ่ ว้า โอ้ย วันครับผม โอ้ โอ้ เห็นบ่ ผมสิซูมให้เบิ่งเนาะ โอ้ เอาแตกปะ ผมพี่น้อง งัวของงัวเลยครับผม นี่ คนจะเข้าคอก เห็นคนมาบ่ได้ครับผม จะเข้าคอก นี่ ปลานิลครับผม ปลานิล หลายหลายพี่น้องผม หิวเหี่ย หิวเหี่ย หิวแฮง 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 เอาพี่น้อง เกียร์ปลาแล้วแล้วครับผม หัวอาหารเหลือบ่หลายครับผมเนี่ย เหลือซ้ำเดียวครับผม เหลือไปหลายเท่าไหร่ครับผม พูดแล้ววุ่นๆ อยู่ ผมก็สิได้เอางัวเข้าคอกพี่น้อง จามสุดๆ อยู่ งัวก็ได้ พี่น้อง เดี๋ยวผมสิไปเอางัวเข้าคอกพร้อมแล้วคือ เอาท่านผู้ชมไปนำ ผมตั้งกล้องไว้นี่แล้วพี่น้องนะ อึ๊บ คนไปเอางัวเข้าคอกหั้นนะ ตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้อง เอางัวเข้าคอกครับ แล้ว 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 ไปแล้วพี่น้อง ย่างนำบ่ทัน อยากเข้าคอกแฮง โอ้ ต้องแล่นนำเด้อพี่น้อง ต้องแล่นเอาเชือกกับผม จอยอยู่ โอ้ย จะเป็นฟ้าวเนาะ เป็นฟ้าวเว้ย ฟ้าวเข้าคอก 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 เอ้ยเนาะ ย่างนำก็บ่ทันเลย น้ำก็บ่กิน ไป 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 คอก ไป ไปเลย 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 เข้าคอกพี่น้อง เอาจุ่มไปมัดเข้าก่อนครับผม โอ้ย ทุลักทุเลเนี่ยเด้อ ไปมัดเข้าเพิ่นก่อนพี่น้อง ไป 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 โอเคครับผม คอกอะ เดี๋ยวค่อยปิดพี่น้อง ไปเอาเฟียงให้เพิ่นก่อนบัดนี้ ไปเอาเฟียงให้เพิ่นก่อน ผมไปเอาเฟียงให้เพิ่นก่อน เฟียงอยู่ในนี่ครับผม เฟียงก็อยู่ในคอกนี่ละ เฟียงก็อยู่ในคอกนี่ละ ปึ๊บ นี่ เฟียง โอ้ มุมแรงมาเนาะ เฟียงอยู่ในคอกครับพี่น้อง อันไหนเนาะตัดแล้ว อันนี้ตัดแล้ว อันนี้เอาไว้ เอาเฟียงไปให้เพิ่นก่อนครับผม ตัดแล้วบ่เนี่ย โอ้ย ไม่ตัดจักอันเดียว ผมขออนุญาตตัดก่อนพี่น้องแป๊บนึง ทุลักทุเลนี่นะครับ ตัดกันแป๊บนึงพี่น้อง ไป โอเค ให้เพิ่นส่ำนี้ล่ะ ครับผม ได้แล้วพี่น้อง ไป ไปครับ ประตู ประตู โอ้ บรรยากาศยามแลงค่ำๆ บรรยากาศดีเลยพี่น้อง หน้าหนาว หน้าร้อน หน้าหนาวนี่ บรรยากาศดี นี่เพิ่นก็มาถ่ายอยู่พี้ โอ้ย ย่านบ่ได้กินหลาย โอ้ มาถ่าแล้วพี่น้อง ชึบ เอาหม่องนี้เพิ่นบ่กินแล้วครับผม ต้องเอาออกก่อนนะ ใจเย็นนะ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกให้ก่อน เดี๋ยวเอาอันนี้ออกให้ก่อน ใจเย็น ใจเย็นเด้อ ไปเลยผมพี่น้อง ไปใส่คุณ เอาเฟียงเพิ่นก่อนบัดนี้ มา มากิน นี่ อะไร ตื่น โอ้ ใจให้เรา เอาอันนี้ถ่ากินด้วย เอาไปไหนก็ บ่สนใจเลยบัดนี้ ถ่ากินด้วย ตื่นผมไปแล้วพี่น้อง เอาเฟียงให้ง่วงกัน มากิน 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 เร็ว มากินเร็ว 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 ไง ปุ๊บ สิกัน ต่อเอาออกแล้วครับผม ต่อเอาออก ต่อเอาออก บ่ออกบ่ได้ โอเค ครับผม เรียบร้อย โอเคครับผม หลังจากให้เฟียงงัวแล้วครับผม ผมสิพาไปชมบักไม้ครับผม ว่าปลูกหยังแหน่ครับ อยู่หลังบ้านนะครับผม เดี๋ยวพาไปชมกันครับผม ว่ามีหมากหยังแหน่ พอกินแล้วไป ว่าปลูกหยังไว้นะครับผม ไปรับชมกันครับผม ไป นี่ อันดับแรกอะ สองต้นนี้เลยพี่น้อง สองต้นนี้เป็นบักไอ้ละมุดครับผม บ่แม่นบักละมุดบ้านเด้อพี่น้องนี่ สองต้นนี้ เป็นบักละมุด บักละมุดใหญ่อะพี่น้อง ที่เป็นรูปหัวใจอะครับผม ถ้าไผบ่ฮู้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เบิ่งครับผม นี่ใบมันสิเป็นประมาณนี้ครับผม บ่แม่นบักละมุดบ้านนะครับผม สองต้นนี้ก็เป็นบักละมุดครับ ต้นละ 150 กว่าบาทนี่แหละครับผม ถัดมาเป็นบักม่วงครับผม เป็นบักม่วง บ่มั่นใจว่าบักม่วงน้ำดอกไม้ครับผม แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นน้ำดอกไม้สีทองบ่ ผมบ่ฮู้ครับผม บ่มั่นใจกันครับ นี่ หน่วยหลายหลายครับผม หน่วยหลายหลาย หน่วยหลายหลาย น่าจะเป็นน้ำดอกไม้ซื่อๆ ครับผม ต่อมาเป็นบักสีดา บักฝรั่งครับผม นี่ หน่วยใหญ่ๆ แบบพี่น้อง บักฝรั่ง นี่ อู้ พอกินเลยเด้อพี่น้อง นี่ ดกดกครับผม นี่ ดูนะ โอ้ ปลูกสวนผักผลไม้ ดกดกพี่น้อง นี่ต้นแรกครับผม ต้นแรกยังดกเลย นี่ต้นที่สอง นี่ นี่ เบิ่งครับผม โอ้ย จุ่มเดียวสามสี่หน่วย พู้น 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 พู้นนะ พู้น นี่ก็หน่วยน้อยครับผมเนี่ย นี่ นี่ พู้นนะ เต็มอยู่พี่น้อง โอ้ย หลายครับผม นี่หน่วยนี่ใหญ่แล้ว เออ เริ่มใหญ่แล้วครับผม นี่ เริ่มกินได้แล้ว ต้นที่สาม หลายกันครับ ต้นที่สาม พู้น พู้น พี่น้อง พู้น เห็นบ่ ปลูกไปกันนำกันสามต้นครับผม โอ้ พี่ มีแต่หน่วยมันพี่น้อง กุบปุดกับพี่ดูพี่ นี่ อันนี้มันใหญ่ครับผม พู้น นู่นน่ะ เพิ่งเป็นแบบนี้ครับผม น่ะ โอ้ย หมากไม้ พู้น บ่อึดอยากอึดกินหรอกครับผม อันปลูกของกินบ่อดตายครับผม นี่ ต่อมาเป็นต้นน้ำดอกไม้สีทองครับผม กับบด เอ้ย กับบิด ไอ้ ไปบ่มแน่ครับพี่น้อง ก็เหลือส่ำนี้แหละครับผม ปลูกไว้สองต้น ต้นนี้กับต้นนี้ นี่ สวยเลยครับ ต้นไม้น้ำสีทองนี่ สวยพี่น้องนี่ นี่ สวยเลย เนี่ย เต็มต้นนะครับผม พู้น นี่ ต้นนี้ก็บ่น้อยนะครับผม นี่ เนี่ย โอ้ย นี่ นี่ครับผม ดอกไม้น้ำสีทองหลายๆ นี่มีประมาณนี้นะครับผม สวนหลังบ้าน พุ่นก็เป็นต้นบักหุ่ง นี่ก็เป็นต้นมันม่วงฟ้าลั่น บักม่วงมันครับผม นี่เขาเอิ้น อันนี้ก็เป็นน้ำดอกไม้คือกันครับผม เอามาปลูกใหม่ครับผม อันนี้ก็น้ำดอกไม้คือกันแหละ น้ำดอกไม้สีทองคือกันกับต้นพวกนี้ครับผม ต้นนั้น แต่ว่ามันใหญ่ อันนี้คือเป็นบักม่วงเบาไตครับผม บักม่วงเบาน้อย ต้นส่ำนี้ก็เป็นแล้วครับพี่น้อง เป็นหมากแล้ว เป็นหมากแล้วครับผมนี่ โอ้ย ต้นน้อยๆเป็นหมากแล้ว จักหน่อยอันหมากกระจูขี้ดิน นี่พี่น้อง เป็นหมากแล้ว จักหน่อยก็ได้กินแล้วครับผม ต้นส่ำนี้ก็เป็นหมากแล้ว โอ้ย ผลบรรยากาศยามแลงครับผม บรรยากาศยามแลง โอเคครับพี่น้อง EP นี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม EP นี้พามาชมสวนหลังบ้านครับผม มาชมสวนนั่นบักไม้ ว่าปลูกหยังแหน่ครับผม ปลูกไว้ถ้ากินนะครับผม จั่งบ่ได้ซื้อครับผม EP นี้ผมก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ ไว้พ้อกัน EP หน้าครับ ว่าสิไปเฮ็ดหยังเนาะครับเนาะ EP นี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย